สิ่งที่เจ้าทำมันคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ดาบโป่งแก้วที่เป็นเล่มนี้
พ่อจ๋า
มันเป็นดาบต้องห้าม เป็นดาบอาถรรพ์ ถ้าเกิดว่ามันได้ชักออกจากฝักเมื่อคราใด จะต้องมีผู้คนล้มตายมากมายเจ้ารู้หรือไม่
ใจเย็นๆท่านพี่ เจนิสาขอโทษจ้ะพ่อ ค่อยๆพูดค่อยๆจากับลูกก็ได้
เจ้าพูดแค่คำว่าขอโทษเหรอลูก ฟังพ่อให้ดีนะ ในเมื่อเจ้าเป็นคนผูก เจ้าก็ต้องเป็นคนแก้ นู่นประตูบ้าน เล่งตามองค์ราชบุตรเมฆพัดไป นำดาบกลับคืนสู่สำนักดาบให้ได้ แต่ถ้าเจ้าเอามาไม่ได้ สำนักดาบแห่งนี้ ไม่ต้อนรับ
พ่อ เชนิสาลูก
แม่เชนิสา ลูกสาว มาสร้างเรื่องราวเลวร้ายกลัวเกิดปัญหา พาให้ เสียหายจงจำเอาไว้ เถิดว่า
เราก็มาร้องกราบเท้าพ่อ ก็เพื่อ จะขอ อภัย ใจร้ายเหลือก เสือผู้ชาย ใจลูกสลายหมดค่า
ถ้าหากเอาดาบ กลับมาไม่ได้ เจ้านั้น ก็ไม่ ต้องมา
พ่อ ท่านพี่ ชนิสาลูก เรา